โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V1 นะวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะ เช้าวันจันทร์รู้กันอยู่ว่าลุงจะเล่นเกมอะไรนะ Shaolin Soccer นะ เป็นเกมที่ส่วนมากมักจะแตกวันจันทร์นะสำหรับ ID ลุงนะ ลุงย้ำประจำว่าเวลาให้เฝ้าดูนะ เกมไหนแตกของ ID ใครแตกช่วงไหนเวลาไหนลองกลับมาซ้ำเวลาเดิมที่เคยแตกดูนะ มันช่วยได้นะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้จะรอดไม่รอดนะก่อนจะเข้าไปในเกมลุงพามาดูในกลุ่มสักนิดหนึ่งนะ มาจองเวนะมีคนเล่นได้อยู่นะ bet 3แบบเนี้ยข้อมูลแบบเนี้ยลุงจะเอามาประกอบการเล่นทุกวันนะถือว่าเป็นแนวทางเป็นตัวช่วยเลือกที่จะปั่นเลือกที่จะเล่นได้อีก1ช่องทางนะเผื่อใครอยากจะมีกลุ่มไว้ดูแบบนี้ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ให้นะมาก่อนรับชมคลิปฟุตบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะ ทุน 20,000 ลุงเล่นไม่ถึง 20,000 อยู่แล้วนะเต็มที่แค่ 10,000 นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเช้าวันจันทร์จะมีการแตกการจ่ายอีกไหมนะสำหรับเกมเส้าหลินนะกำไรขอแค่ 2-3 พันนะถือว่ามาหาอะไรกินกันตอนเช้าๆนะฮะทำไมพูดดูน่าเกลียดจังมาหาอะไรกินนะโอเคขอขยับที่ bet 50สัก30หมุน ไปกันก่อนนะลองดูก่อนมันมาบ่อยก็จริงนะแต่บางวันถ้าไม่มานี่ก็ หน้ามืดได้อยู่เหมือนกันนะยิ่งพาทุนมานี่พาทุนมาขู่นะ คงไม่เล่นจนหมดหรอก ใช้ bet สูงเพื่อที่จะหวังให้มันแตกให้ไวนะ แม่แถวกลางยังไม่โผล่นะแถวกลางยังไม่โผล่ scatter ค่อนข้างน้อยอยู่ตอนนี้ เกมนี้เป็นเกมที่เวลามีการคำนวณมีการจ่ายค่อนข้างจะสูงนะใช้คำว่าค่อนข้างสูงได้เลยนะ ลุ้น scatter กันตั้งแต่ต้นเลย ยากยากยากจะมาไวแบบนี้ยากเกินไป เมื่อวานเล่นเกมแปะนะบังโนลุนปล่อยของจริงๆนะโทรมาบอกเฉยเลยนะ10 คูณ 10กำลังมานะเล่นตามบังก็แตกนะแล้วก็ในกลุ่มก็แตกตามกันหลายคนนะโอ้โหฐานโผล่พอดีเลยเมื่อกี้ ในกลุ่มก็แตกกันหลายคนอยู่นะถือว่าข้อมูลตรงนี้เอาไปแบ่งในกลุ่มแล้วก็ได้กันก็เอามาแบบ เวลาในกลุ่มได้กันมีความสุขกันก็แชทจะเยอะเป็นปกติหน่อยนะ แต่เวลาที่เสียกันก็จะเงียบๆนะจะมาบ่นๆมั่งก็ตามภาษาแหละนะคนเล่นสล็อตได้ระบายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละ bet 50ยังเงียบอยู่นะนั้นเดี๋ยวขอขยับเป็น bet 100สัก30กันเอา เหมือนจะใช้ทุนแบบ bet สูงตลอดนะตอนนี้นะกะว่าสักโบ๊ะบะสักดอกนะ แถวกลางมาเต็มบ่อยนะแต่ยังไม่ใช่ตัวเดียวกันนะแอบลุ้นอยู่ตอนนี้โอ้โหรูปหล่อเกือบติดไปคิ้วหนา คิ้วหนานี่แพงอันดับ2เลยนะ พระเอกตัวเล็กๆหน้าหล่อๆจะจ่ายเยอะสุดนะ นี่เนี่ยไอ้พระเอกอะ bet ร้อยคำนวณหาย เช้านี้มีกลิ่นทะแม่งแล้วเว้ย เช้านี้กลิ่นทะแม่งทะแม่งนะ bet ร้อยไม่มีคำนวณเลยเว้ย มาเปลี่ยนแถวกลางนะค่อนข้างมาสวยอยู่นะเต็มอยู่นะเต็มอยู่นะเป็นรางวัลก้อนโตมาจนได้นะ 2,080 บาทเดี๋ยวเราไปกันต่อจ้ะ มามั่งมามั่งแถวกลางมันต้องปล่อยมั่งนะเดี๋ยวขอปิดแชทเสียงของกลุ่มแบนหน่อย มันดังเข้ามา เหมือนกับอุ้ยลุ้น scatter bet ร้อย ไม่มานะแม่นะเกือบไปนะ มาลุ้นกันตรง bet ร้อยนี่นะ ยังเงียบอีกแล้วพอได้ลุ้นได้ลุ้นทีไรนะไปเงียบประจำลุ้นต่อลุ้นต่อ ติดแล้วทรงนี้ติดแล้วนะติด bet ร้อยด้วยนะจะเล่นให้สนุก bet ร้อยนะไปหมุนให้เยอะๆไว้ก่อนลูก10หมุนลูก ได้ลุ้นกันหลายรอบนะแล้วมันจะแตกเป็นพันเป็นพันอยู่ตลอดนะส่วนมากนะถ้า bet ร้อยอ่ะ หมุนหนึ่งมาก่อนเบาๆเท่าไหร่ดูมันดูมันเอ้ย 1,000 ลุงบอกแล้วเลือกตัวที่เยอะที่สุดนะแล้วก็มาลุ้นกันดอกละเป็นพันตลอดนะ 1,600นะ อย่าเลือกตัวแพงนะจำไว้นะ เลือกตัวแพงบทจะไม่มานี่คือหวิวเลยนะ5หมุนลูก มากันต่ออีก140มากันต่อดอกนี้อีก100นะเลือกถูกๆเนี่ยจะได้ไปกันยาวๆ2หมุนลูกแม่มันมากักซะช่วงท้ายนะ หมุนสุดท้ายมาอีกหน่อยเหอะโอ้โหเบาไป เบาไปเลยลูก 3,000 กว่าบาทนะถือว่าได้ฟื้นกลับมาหน่อยนะแม่งเข้า bet ร้อยอย่างโหด 3,260 นะจริงๆน่าจะจ่ายโหดกว่านี้ได้นะ นี่เกมทำเงินของลุงเช้าวันจันทร์เลยนะ กำไรมา 1,900 นะยังไม่หยุดหรอกไปต่ออยู่แล้ว แหม scatter 2ตัวนะ ลุ้นแถวกลางมั่งลุ้นแถวกลางมั่งกำไรมาแบบนี้ไปต่อได้ขอ bet ร้อยอีก30นะ380มาโอ้โหคิ้วหนาไม่ติดตัวแรกมาด้วยวะ อันนี้มาทำทุนก่อนนะถ้าเกิดมาตาม step แนวทางนี้ไม่น่าจะแพ้นะ ไม่ลงมาโอ้โหฐานโผล่มาพอดีนะแล้วยั่วเก่งนะยั่วเก่งนะชอบเอาฐานมาให้เห็นว่าอีกนิดนะความตั้งใจอย่าล้มไปนะประมาณยั่วเราว่าเลยโอ้โหตกไปตอนนั้นโอ้จอดอยู่แล้วถ้าแบบนี้จอดอีกรอบนะเลือกตัวเดิมนะ10หมุนเหมือนเดิมนะหรือว่าเราจะมาเลือก12มั่ง12ก็ได้นะเอาหมุนให้เยอะไว้นะเวลามันคำนวณมันชอบจ่ายเป็นพันนะพวกนี้ เอาหมุนให้เยอะไว้ก่อนอย่าเอาหมุนน้อยนะถ้าเวลาตกเบ็ดสูงๆอ่ะ หมุนหนึ่งไม่ติดนะ แน่พอใช้เลือกหมุนเยอะมึงก็กักกูด้วยนะ มาแล้วนะ80เต็มมาหน่อยเดี๋ยวโอ้โหมาทีละ80มาแล้วชุดนี้200บาทขอสัก 2,000 ถึงไหม80เบาหวิว เบาหวิวโผล่มานิดนึงโผล่มานิดนึง704นะ อีก4หมุนยังเบาอยู่160 3หมุน แม่งก้อนโตไม่ออกเลยนะเพิ่งจะมาโผล่680เนี่ยสูงๆหน่อย 2,000 กว่า 2,000 กว่าอีก80 1หมุนลูก เอ้ยรอบนี้มาผิดคาดว่ะแม่งจ่ายเบาว่ะ 2,700 สุดท้าย40 บาท 2,800 นะ ก็ยังโอ้โหอุตส่าห์เข้าฟรีได้นะเบ็ด102รอบแล้วมันก็เล่นเงียบซะงั้นนะ นะมาลุ้นเปลี่ยนแถวกลางตอนนี้กำไรเรา 3,000 นะถือว่าเดี๋ยวจบโอ้โหแถวกลางเกือบเปลี่ยนลุ้นแถวกลางครับตอนนี้ ขอลุ้นแถวกลางมั่งขอลุ้นแถวกลางมั่ง อีกนิดนึง ยังไม่ติด12หมุนกำไรเรา 2,300 ตอนนี้หยุดได้ไหมหยุดได้นะไม่เสียเลยนะ 3,000 แต่ขอเล่นก่อนนะอีก9หมุน ลองดูว่าออกอะไรมั่ง อยากเห็นแถวกลางอ่ะ อยากจะเห็นแถวกลางอีกสักรอบหนึ่งนะ5หมุน ยังไม่ติด160มา ไหนอะแถวกลางลุงหายไปไหนเนี่ยไม่โผล่มาเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งตอนนี้ยังไงเราก็มีกำไรอยู่ 2,250 ลุงจะเล่นที่เบ็ด130หมุนอีกสักรอบนะ ขอเป็นเทอร์โบด้วย จะได้โบบะโบบะดูว่าจะมีแถวกลางกับรางวัลก้อนโตสักรอบไหมนะ เอากำไรมาสร้างทุนต่อนะเอากำไรมาสร้างกำไรต่อนะดูว่าได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้เรายังมีทุนอยู่เว้ยเอ้ยวายเต็มดอกนี้520ยังไม่พอ scatter 2ตัวไม่ติด แอบลุ้นแถวกลางให้มาสักรอบนะยังไม่เห็นแถวกลางนะ320อีก6หมุน ไม่โผล่เว้ย อารมณ์ค้างไงล่ะคะนี่อารมณ์ค้าง อารมณ์ค้างนะไม่ติดนะ จากกำไร 3,000 แม่งทำให้กูต้องมาเล่นเบ็ด50สัก80หมุนเอา ขอรางวัลก้อนโตสักรอบขอเข้าข้างในสักรอบ หายแล้วตอนนี้ กำไรหายไม่เป็นไรเราไปกันต่อลุงว่ายังไงก็มาเว้ย โอ้ตามทุน จากกำไร 3,000 กลับมาตามทุน ต้องเสี่ยงเว้ยต้องวัดดวงดูนะ เงียบไปเบ็ด50แม่งเล่นเบ็ด100ไปเลยลูก50หมุน 5,000 วัดไปเลยเราตั้งใจมา 10,000 อยู่แล้วนี่อย่าไปกลัวมัน ดอกร้อยบทโบ๊ะบะหนักมาสักดอกนี่ไงมาแล้วคิ้วหนาซะด้วยรางวัลก้อนโตโผล่มา โผล่มาลูกได้เท่าไหร่ดอกนี้น่าจะ 3,000 กว่าอุ้ยทะลุอุ้ยทะลุ เท่าไหร่วะ 4,000 กว่าแล้วตอนนี้ ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหแม่งหยุดถูกจังหวะ 5,000 กว่าแล้วเกมนี้บทแตกหนักจริงนะ แสดงว่าตำแหน่งการเลี้ยงแบบอย่างสวย 7,200 เอายังไงดีล่ะกำไรเรา 5,000 กว่าบาทแล้วนะหยุดได้หยุดเลยดีกว่าถ้าแบบนี้ไม่ต่อ ขอหยุดนะเอากำไร 5,000 พอถือว่าเรามาเล่นเอากำไรนะเราไม่ได้มาเล่นเอาสนุกเอามันอย่างเดียวนะเวลาเล่นนะทุนพามา 20,000 กำไร 5,000 ทำไม่ยากนะถ้าเกิดใครทุนค่อนข้างสูงลองขยับดูแบบวิธีที่ลุงเล่นเนี่ยแหละเอาทุนมาขู่ไว้ก่อนกำไรตั้งไม่ต้องเยอะเอาพอแบบ กินข้าวเที่ยวได้สบายพอนะถือว่าคิดแบบนี้น่าจะมีความสุขกว่านะ เกิดใคร เอาง่ายๆอยากเข้ากลุ่มแบบนี้อยากมาดูข้อมูลในกลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ให้นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงด้วยแล้วกันนะไปละเดี๋ยวเจอกันอีก Lucky Time